สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช วัดเขาขุนพนม จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สำหรับเหรียญนี้ครับสร้างในปีพุทธศักราช 2547 ครับ ด้านหลังก็เป็นรูปธงนะครับ ด้านบนก็มีพระยอดธงอยู่ด้วย นะครับ ครับเหรียญปั๊มได้ลึกได้สวยงามนะครับ ก็เป็นวีรบุรุษของชาติอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่คุณค่าแก่การยกย่องอย่างสูง นะครับ เทิดทูนไว้เหนือเกล้า นะครับเราเสียดินแดนครั้งที่2ให้กับพม่า รบราฆ่าฟันกันต่อสู้แลกเลือดแลกเนื้อ นะครับ เพื่อ คืนอธิปไตยให้กับประเทศไทยของเรานะครับโดยพระเจ้าตากสินกู้คืนได้ในปีพุทธศักราช 2310 นะครับ แล้วก็มาก่อสร้างกรุงธนบุรี ว่ากันว่าวัดเขาขุนพนมนะครับเป็นวัดที่พระเจ้าตากสินท่านได้ไป ทรงผนวดนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกครับที่สร้างขึ้นนะครับเขียนว่ารุ่นหนึ่ง นะครับ ครับกษัตริย์ไทยของเราครับล้วนมี พระมหากรุณาธิคุณกับประเทศไทยอย่างสูงนะครับศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยของเรานะครับ สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีความสำคัญยิ่งนะครับทุกคนต้องตระหนักครับและก็รักทั้ง3สถาบันของเรานะครับควบคู่กันไปวัฒนธรรมของเรานะครับไม่เหมือนกับที่ไหนที่ใดในโลกนะครับ เราก็ต้องสืบสานกันต่อไปนะครับ ฝากไว้ กับทุกท่านด้วย